สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ 5 ท่า ยืนพื้นฐานของเทควันโดนะคะ 5 basic stance ที่ จำเป็นสำหรับทุกๆท่ารำในทุก pattern เลยนะคะ วันนี้เราจะได้น้องนาวินนะคะ มาช่วยสาธิตท่ายืนต่างๆให้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีท่าอะไรบ้าง ท่าแรกนะคะ จะเป็นท่าชุมบีนะคะ ก็คือเป็นท่าที่ใช้เริ่มในการรำ pattern นะคะ ก็คืออันแรกเลย เท้าสองข้างนะคะ ต้องขนานกันเป็นเลข 11 นะคะ แล้วก็ กลางประมาณสะโพกเรานะคะ กว้างประมาณสะโพกเรานะคะ หรือว่าหัวไหล่เราคือไม่ต้องกางมากไปหรือว่าไม่ต้องแคบนะคะ แล้วก็แขนก็คือจะต้องมีการงอเล็กน้อย คือไม่ตรงไปนะคะ จะต้องมีงอตรงข้อศอกนิดนึงนะคะ ตอนที่เรา ยกขึ้นให้ยกมาประมาณหน้าอกนะคะ ตอนที่ยกให้หายใจเข้า แล้วก็เอาลงเป็นหายใจออก อย่างนี้นะคะ อันนี้คือท่าชุมบีนะคะ ท่าที่สองนะคะ คือท่า walking stand ค่ะ walking stand นะคะ ก็คือ เป็นการก้าวสั้นก็คือเราก้าวไปก้าวปกติของเรานั่นเองนะคะ ก็คือก้าวไปข้างหน้า นะคะ ส้นเท้ากับเท้าข้างหลังก็คือให้ห่างกันประมาณ1ฝ่าเท้า1ฝ่าเท้าของเราเอง นะคะ แล้วก็ตัวปลายเท้าของเท้าข้างหลังก็คือ เอียงออกนิดนึงประมาณ 15 องศา นะคะ นะคะ ก็คือเหมือนก้าวไปธรรมดานะคะ นะคะอ้าว ท่าต่อไปนะคะก็คือท่า front stand หรือบางทีเราเรียกว่าก้าวยาวนะคะ นะคะ ก็คือก้าวยาวคือให้เราก้าวไปยาวที่สุดเท่าที่เราจะยาวได้นะคะ ขาข้างหน้าให้งอ ขาข้างหลังเหยียดตรงนะคะ ปลายเท้าของขาข้างหลังนี่คือให้เอียงออกประมาณ 30 องศานะคะ มันจะทำให้ตัวเราเอียงประมาณ 45 องศา ตัวเราจะไม่ได้แบบตรงอย่างนี้ มันจะเอียงประมาณ 45 องศา มันจะดูสบายๆนะคะ ไม่ต้องเกร็งตรงนี้มากนะคะ ก้าวยาวที่สุดนะคะ และที่สำคัญเลยคือส้นเท้าจะต้องไม่เปิดนะคะ หลายคนโดนหักคะแนนตรงจุดนี้บ่อย งั้นต้องพยายามดูด้วยว่าส้นเท้าเรา ติดกับพื้นไหมนะคะ ห้ามเปิดส้นเท้านะคะ ท่าต่อไปเป็นท่า back stand ค่ะ back stand ก็คือเราจะใช้กับท่ารำ double right hand นะคะก็คือ ความห่างระหว่างเท้าหลังกับ เท้าหน้าประมาณ2เท้าครึ่งนะคะ2เท้า แล้วก็จะอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับเท้าของแต่ละคนนะคะ เป็นความกว้างของเท้าเราเองนะคะ แล้วก็ เราจะลงน้ำหนักที่ขาข้างหลัง ขาข้างหลังงอนะคะ ข้างหน้าก็จะงอตามไป เท้านะคะ จะต้องตั้งฉากกันนะคะ ส้นเท้าตรงนี้เท่ากันนะคะ เท้านี้ไปเท้านี้ก็คือ เป็นมุมฉาก นะคะ อันนี้คือท่า back stand นะคะ ต่อไปนะคะก็คือท่า tiger stand Tiger stand จะส่วนใหญ่จะใช้กับ palm block นะคะ ซึ่ง palm block เราจะเริ่มมีใน pattern 7นาวินบอกเริ่ม pattern 7นะคะ มันจะเริ่มค่อยๆ ยากขึ้นนะ อันนี้คือท่า palm block นะคะ palm block คือข้างหลังจะ เท้าหลังจะชิดพื้นนะคะ ส่วนเท้าหน้าจะเปิดส้นขึ้นนะคะ ตรงนี้ห่างกันประมาณ1ฝ่าเท้าของเราเองนะคะ แล้วขาก็คืองอลงทั้งสองข้าง นะคะ ตัว ปลายเท้าหลังให้เฉียงออกไปประมาณ 30 องศา นะคะ อันนี้คือ Tiger Stand ค่ะนะคะ ก็อันนี้คือ 5 ท่านะคะ basic ที่เราใช้ บ่อยๆเลยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ pattern 1เลยนะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องปาริโดโกะแล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ
น้องภูมิมาด้วย เย้